สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องผู้จัดการมะเดี่ยวนะคะ ตอนนี้แอดมินอยู่ที่วัดบางปิ้งนะคะ มื้อแลงสาวน้อยลำเพลิน show ของเรานะคะ เปิดม่านทำการแสดงอยู่ที่วัดบางปิ้ง สมุทรสาครนะคะ ตำบลนาดี จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้นะคะ แฟนคลับแฟนเพลงท่านใดนะคะ อยากมาม่วนมาซื่นนำกันนะคะ มื้อแลงนี้เราเตรียมเวทีไว้สำหรับพ่อแม่พี่น้องพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้เวทีเรียบร้อยเหลือแค่ประดับประดา อ่า เอาเครื่องเสียงขึ้น เอาไฟเอาหยังขึ้นนะคะ เตรียมพร้อมให้กับพ่อแม่พี่น้อง อ่า ได้รับม่วนรับชมกันในค่ำคืนนี้นะคะ อ่า มื้อเช้านี้เราก็มาให้เบิ่งบรรยากาศไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ แต่ว่ามื้อเช้านี้เพิ่น เพิ่น เพิ่นกำลังตั้งร้าน ตอนนี้ก็ตั้งร้านเสร็จเรียบร้อย เหลือแค่เซตอุปกรณ์ต่างต่างเพิ่มเติมนะคะ อันนี้จะเป็นลานนะคะ บรรยากาศมื้อแลงนะคะ มาลุ้นกันว่าวิกแตกบ่นะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาก็ตามประสบการณ์แล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นอยู่บริเวณใกล้เคียงกันนี่ล่ะ วิกแตกตลอดนะคะ มาเบิ่งว่าอันนี้จะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาขาสอง วิกสิแตกอีกบ่นะคะ พี่น้องยังสิให้การต้อนรับสาวน้อยลำเพลิน show นะคะ สายเลือดลำเพลินของเราด้วยดีเสมอมาคือเก่าบ่นะคะ มื้อแลงมาลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ ในเรื่องของผลงานเราก็ต้องให้แฟนคลับแฟนเพลงมาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด มันคือในโซเชียลบ่นะคะว่า เห็นโซเชียลคือดังแท้ มีกระแสโชว์นั้นโชว์นี้จั่งซี้นะจ๊ะ มีโชว์พระอภัยมณี โชว์นางยักษ์ โชว์หยังจั่งซี้นะคะ มันเป็นจั่งใดนะคะ มาเบิ่งว่านางเอกก้อย ชาลินีของเราตัวจริงกับในโซเชียลเป็นจั่งใดแหน่นะคะ มาเบิ่งว่าเพิ่นสิรำกลอนใด สิโชว์อิหยังนะคะ มาเบิ่งสดสดหน้าเวที รับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราค่อนข้างเต็มที่กับโชว์ทุกโชว์นะคะ ที่เราเปิดม่านทำการแสดงในค่ำคืนนี้นะคะ ระบบต่างต่างกำลังสิถูกเซตนะคะ รับรองว่ามื้อแลงนี้พ่อแม่พี่น้องมาบ่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบนอก เพิ่นเตรียมสังกะสีมาท่าขยายนำนะคะ เดี๋ยวมีการวิกแตกเกิดขึ้นแล้วก็ต้องขยายสังกะสีนะคะ แต่ว่าตอนนี้นำหาผู้จัดการอยู่เดะค่ะ ผู้จัดการ เห็นเลาถ่ายคลิปปลาหมึกลงช่วงหนึ่งเลาหายไปไสบุ พ่อค้าแม่ขายก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เบิ่งของดองเป็นตาแซ่บตาแซ่บ น้ำลายแตกพี่น้อง มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อซื่อจ้าแม่ เมื่อคืนคนหลายบ่แม่ เมื่อคืนแม่อยู่นี่บ่
จ้าอยู่ค่ะ
คนหลายบ่เมื่อคืนนี้
หลายจ้า
หลายเนาะ
แต่อยู่วันนี้ก็ยิ่งหลาย
มื้อแลงแฮ่งสิหลายแม่นบ่
จ้า
อ๋อ โอเคค่ะ พื้นที่หม้องนี้เป็นทำเลทองนะคะ ผู้ใดมาผู้ใดก็หมานเขาเจ้าว่า เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ก็บ่พลาดเช่นกันนะคะ มีโอกาสเพิ่นก็รีบมาเปิดม่านทำการแสดง ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งสาวน้อยลำเพลิน show ของเรานะคะ
ไปได้แล้วเนาะหนึ่งแมตรอะ
<laughs> ไปเบิ่งทีมงานพากันเฮ็ดหยัง สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้
บ้านของกันตื่น
ร้านของกัน <laughs> โอเค มื้อแลงมันหมาน ทักทายแฟนคลับในอยหญิง
สวัสดี
เป็นจั่งใดแม่นเมื่อคืนแม่นคนในข่าวบ่นี่
โอ้ยพี่กระว่าให้พังแล้วจ้าโอ้ยกูเลยกระว่าเป็นกูเป็นคนในข่าว กูขึ้นกันไปเลยสิ
แม่น
คนในข่าวคือคนที่มาขอกันข้าวนะบอก
คนคนที่มาขอค่ารถนำหมอลำแม่แม่นบ่นั้น มาขอค่ารถนำหมอลำแม่น อยู่อั่นหยังก็พานทองก็ไปขอเมื่อคืนนี่ก็มาขอฮอดพี่อีก
ก็ไรก็คุกแล้วก็ล่างแล้วขอท่านมา
มีฮอดไอศกรีมให้ทีมงานกินผู้ใดเอาไอศกรีมมาให้
พ่อนขับรถเบนซ์ไหม
พ่อขับรถเบนซ์อ๋อ แฟนคลับ เป็นไอศกรีมมาเลี้ยงทีมงานนะคะ ไอศกรีมอย่างหลายเลยนะคะ อันนี้ก็เห็นเวทีแล้วก็ต้องเห็นชุดเห็นขนเห็นอย่างต่างๆนะคะ ตอนนี้ทีมงานกำลังเตรียมขน เดี๋ยวขอมารบกวนน้องๆนิดนึง อันนี้โชว์เพลงอย่างนี้เฮ้ย
ไม่ยัง
เมลอนบ่ว่าแมนฮะโชว์อะไรนะคะ อันนี้โชว์พระอภัยมณีเนาะอันนั้นจังแมนเมลอนอ่ะอันแดงแดงทองทองเขียวๆนะ
เมลอนค่ะ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยติดลิขสิทธิ์วันนี้ลองแบบลบลิขสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แม่นยังเป็นหัวคนให้มันอย่างคือเขียวแท้จ้า
นี่นะจ้าเป็นนกแก้วดอกจ้าคนนี่นะค่ะ
นี่ <laughs> อ๋อ
ว่าเป็นนกแก้วดอกจ้า
หัวคือเขียวแท้
จัดการเลยชัว
คุณแม่นะผู้นำเสียบขนนะคะ เป็นจั่งใดแม่มื้อแลง
โอ้ย สู้สู้คือเก่าหั่นล่ะจ้า
สู้เขาคือเก่าเนาะ เป็นตาหมานอยู่เดะเนาะมื้อแลง เป็นกระแสตอบรับดีดี
มองนี่คนหลายอยู่เด้อ
ทำเลทองแม่นบ่เอื้อยหนิ
มอง อืม คนหลายอยู่
เจ้ามาดู๋ไปหนิ
โอ้ย วงแรกมาบักตึง
กี่ไก่คนงานฟรีเนาะ
วงหนึ่งมาดู๋เลยแม่นบ่
งานฟรีคนหลายบ่ครับถ้าได้บ่ฟรีก็ยังหลายเหมือน
ย่าพูนรถพ่วงฉันไปจอดอยู่พุ่นเนาะจอด
อ๋อ
พูนรถไปจอด
ยังมา
ย่างมาบัดนี้เมื่อยว่าซั่น
ปีที่แล้วงานฟรีคนหลายคักเนาะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็เห็นผลงานเราแล้วเพิ่นก็สิมาให้กำลังใจเราคือเก่าล่ะเนาะ แม่นบ่ฟรีก็ช่างเนาะ มื้อแลงบัตรหน้างาน ร้อยเก้าสิบ บาทเท่าเดิมค่ะ แล้วก็บัตรชมไลฟ์สด แปดสิบแปด บาทนะคะ ซื้อบัตรซื้อตั๋ว
บัตรให้อาหารหนูอีกเด้อจ้าสี่สิบบาท
บัตรให้อาหารช้างติ
ฮะ
เพิ่นคือผูกไว้กกไม้คือได้ออกมาได้
บัตรให้อาหารหนูก็มีเด้อจ้า
คือขนเราโชว์แล้วนี่เราสิถอดออกซุมื้อแล้วก็มาเสียบใหม่ซุมื้อแม่นบ่ เพื่อให้การเก็บรักษามันง่ายขึ้นเนาะ เพราะขนเราซื้อมาค่อนข้างแพง เป็นไงบ้าง
เหนื่อยมากเลยมันร้อนด้วย
เป็นหยังคือเห็นเรานอนเราก็ตื่นน้อ
มันร้อนไหมพี่
นอนอยู่ศาลามันเย็นแม่นบ่
แม่นพี่
ได้เต้นบ่หนิมื้อแลงนี้
บ่ บ่ได้เต้นแล้วเนาะ
มีหน้าที่เสียบขนอย่างเดียวติ
เสียบอย่างเดียวเป็น costume อย่างเดียว คันแม่นเต้นนี่คือสิลักเมือพู้นล่ะ <laughs> เมื่อย
คือสิลักเมือ ติ เป็นจั่งใดมาเดินสายกับวงหลายมื้อแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง
ก็เริ่มจะชิน เริ่มสนุกขึ้นนะ
เหนื่อยแต่ว่ามีความสุขใช่ไหม
แม่น
ชื่อว่าน้องหยังเกาะ ทันได้
น้องต้นครับ
น้องต้นนะคะ ฝาก เอฟ ซี เป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องต้นแผนก costume ด้วยนะคะ นี่ล่ะผู้อยู่เบื้องหลังโชว์ต่างต่างนะคะน้องเสียบขนแล้วก็ยามมื้อแลงก็ต้องมาถอดขนแล้วก็เก็บขน
ครับ <chuckles>
ให้ทีมงานเนาะ
เมื่อย บ่ต่างจากแดนเซอร์เลยครับ <chuckles>
เมื่อยบ่ต่างจากน้องแดนเซอร์ ก็ทุกคนก็ขับเคลื่อนไปนำกันเบิด อ่า ทุกแผนกก็สำคัญเท่าเท่ากันนะคะ นี่น้องอะไรคะ
ชื่อมิกครับ
น้องมิก น้องมิกอยู่ costume
ครับ
ได้เต้นบ่หนิ
แดนเซอร์เต้นครับ
ติ แต่ว่า อั่น แต่งหน้าแล้วอาจสิจำบ่ได้เนาะ
จำบ่ได้
<laughs>
หน้าแดง เต้นขึ้นแล้วหน้าแดง
โอเค ฝาก แฟนคลับผู้จัดการมะเดี่ยวเอ็นดูน้องมิกด้วยนะคะ น้องมิกคนจังหวัดใดน้อ
ขอนแก่นครับ
คนขอนแก่น บ้านใด
สีชมพูครับ
อำเภอสีชมพู อ้าว เบิ่งคือ อั่น มี อ่า ขอบคุณนะคะ
เอ้า
คือเป็นมีคนมา
กล้องมันร้อนตัวจ้า
ป่วน
ครับ
พ่อก็ย่างรอดูดูมื้อนี้
อันนี้ช่องช่องช่องไผ่นี่ครับเนี่ย
ช่องผู้จัดการมะเดี่ยวค่ะ
ช่องผู้จัดการมาเดียว ฝากผู้จัดการมาเดียวนะครับเคลียร์กับผู้สาวเจ้าเด้อผู้มือขึ้นเนี่ยไปหายางอ้อม
ซ่องหนูนี่แหละจ้า
อ๋อ
หลังเวทีเนี่ยผู้สาวเรา
บ่แม่นนั่นติ นั่นแหม นั่นแหม นั่นแหมนั่นแหม
นี่นี่นี่
มึงเคยมึงเคยใส่ยาสีดำเนี่ย
เอาเบิร์ดละตีอันนั้นไหมเบิร์ดละตี
นี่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 ค่ะ
เอาอยู่เสร็จละสีมึงดูสีมึงดู
ไอติมผู้ใดเอามาพี่ฮอน
เอาได้ป่ะครับ
ผู้ใดเอามาเนี่ยไอติม
บ่หูเลยครับเพิ่น
เพิ่นว่าเสียขี่รถเบนซ์เด้
บ่บ่แม่นผู้รถคันดำๆนั่นบ่แม่นบ่ครับ
คันนั้นเหมือนแต่บ่
ขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีที่
เยอะปะ
ชุดนะคะก็อยู่ตีจักบาทอยู่เมื่อคืนน่ะ
อ๋อ
ยางรออ้อมอยู่เมื่อคืนน่ะว่าสิ
อ๋อ
ผู้ใดผู้สาว
เออขอกระด้าสันตัว
ด่าเลยติเมื่อคืนนี้
ขอขอเงินไปผัวแต่ว่าจะไปบอกผัวจะว่าขอเขาไปเขาว่า
เจอกันคลิปหน้านะคะ
กระด้าจัดชุดใหญ่จะตัวยางไปอะล่ะ
สวัสดีค่ะ